ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่อง YouTube Channel ไอปื๊ดนะนะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูยำไข่แมงดานะครับ เราไปดูเครื่องปรุงกันเลยครับ มีแมงดานะครับ แล้วก็มีมะนาวมีพริก มีรากผักชีมีตะไคร้มีกระเทียมมีหอมแดง มีมะม่วงนะครับแล้วก็มีขึ้นช่ายนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำมาเลยครับ ครับเรามาทำน้ำยำกันก่อนเลยนะครับ ก็มีกระเทียมนะครับพริก แล้วก็รากผักชีครับ นี่ผมใช้แล้วก็เกลือเม็ดครับ แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะครับ ผมหลังจากที่เราตำพริกกระเทียมรากผักชีละเอียดแล้วนะครับเราใส่น้ำตาลลงไปครับน้ำตาลปี๊บนะครับ ก็ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็มะนาวครับ นี่ผมใช้ประมาณ3ลูกนะครับอันนี้คือน้ำยำมันนะครับ นี่นะครับ แมงดาเนี่ยนะครับผมซื้อมาเป็นตัวแล้วก็ผมไปนึ่งนะครับแล้วก็แกะออกมาไข่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราได้น้ำยำแล้ว เดี๋ยวเรามายำเลยดีกว่านะครับ ครับเครื่องปรุงก็จะมีตะไคร้นะครับ หอมแดงซอย มะม่วงซอยมะม่วงเนี่ยผม โชคดีเลยไปเจอแบบมะม่วงที่มันแบบออกเหลืองๆหน่อยมันแบบอมเปรี้ยวอมหวานนะครับ แล้วก็มีขึ้นช่ายนะครับเราใส่ลงไปเลยครับ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย อันนี้ไว้ใส่ทีหลัง แล้วก็ตามด้วยไข่แมงดาครับ เข้ากันแล้วลองชิมดูครับ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมาทุกรสเลยครับ แล้วก็ สุดท้ายครับก็ตามด้วยขึ้นช่ายครับ คนให้เข้ากันครับ ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมหากชอบผมก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชมกันว่าผมจะไปทำอะไรให้ชิมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ